วัสดีครับครับมาสู่ช่วงของลงทุนเป็นเห็นความสําเร็จนะครับวันนี้ครับเราจะมาคุยกันในเรื่องของปัจจัยสู่ความสําเร็จนะครับหลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วครับเราได้คุยกันถึงเป้าหมายของการลงทุนนะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมได้ลิสต์หรือยังครับว่าเป้าหมายของการลงทุนของท่านผู้ชมนั้นเป็นอย่างไรบ้างน,นะครับเราต้องเอาเป้าหมายเหล่านั้นครับเพื่อจะมาวิเคราะห์ว่าปัจจัยไหนที่จะทําให้ การลงทุนของเรานั้นไปสู่ความสําเร็จนะครับเหมือนที่ผมได้เขียไนไว้ในหนังสือครับพ็อกเก็ตบุเรื่องลงทุนเป็นเห็นความสําเร็จนะครับเราได้มีการพูดถึงครับปัจจัยที่จะนําไปสู่ความสําเร็จในการลงทุนนะครับปัจจัยที่จะไปสู่ความสําเร็จในการลงทุนนั้นเป็นการเชื่อมโยงมาจากเป้าหมาย4เป้าหมายที่เราได้พูดไปในสัปดาห์ที่แล้วนะครับนำเชื่อมโยงมาสู่สัปดาห์นี้ครับว่า ปัจจัยอะไรบ้างที่จะทําให้เราสําเร็จในเป้าหมายเหล่านั้นนะครับสิ่งที่หนึ่งครับปัจจัยที่หนึ่งที่จะนําไปสู่ความสําเร็จในการลงทุนก็คือวินัยในการลงทุนนะครับผู้ลงทุนครับจำเป็นต้องมีวินยัยเหมือนที่เราสอนเด็กครับเราพยายามสอนลูกสอนหลานนะครับให้มีวินัยในการออมวินัยในการลงทุนก็เป็นเช่นเดียวกันครับอย่างเช่นเราสอนเด็กว่า เด็กๆนะกลับมาจากบ้านกลับมาจากโรงเรียนมาบ้านนะครับมาถึงบ้านแล้วควรจะเอาเงินที่เหลือหยอดกระปุกเก็บเงินไว้นะครับเราสอนลูกสอนหลานแบบนั้นตัวพ่อตัวแม่ตัวปู่ตัวยา่าใครก็ตามนะครับต้องมีการปฏิบัติแบบนั้นด้วยเป็นตัวอยา่างนะครับต้องมีวินัยในการออมเช่นเดียวกันระดับผู้ใหญ่จะลงทุนอย่างไรจะออมอย่างไรนะครับง่ายๆครับปีนี้เรามีเงินเหลือนะครับ ปีนี้เรารวมแล้วทั้งปีเรามีเงินเหลือหนึ่งแสนบาทสมมตุติเราบอกว่าเราเอาห้าหมื่นบาทไปซื้อทองคําเก็บไว้ไหมเอาหกหมื่นบาทไปซื้อทองคําเก็บไว้ไหมก็เป็นวินัยในการลงทุนแบบนี้นะครับทุกปีทําแบบนี้ก็ต้องมีวินัยแบบนี้แต่นั่งลงทุนไปไม่ถึงเป้าหมายครับเพราะว่าอะไรเพราะปีนี้ทําปีหน้าลืมอีกปีทําอีกปีไม่อยากทําแล้วนะครับอย่างนี้คือไม่มีวินยัย มันก็จะไม่นําไปสู่ความสําเร็จนะครับประเด็นแรกเป็นประเด็นที่สําคัญเราต้องปลูกฝังลูกหลานปลูกฝังจิตสํานึกของตัวเราด้วยว่าการมีวินัยเป็นสิ่งที่สําคัญที่สุดในการออมเงินในการลงทุนนะครับสิ่งที่สองครับขาดไม่ได้คือการกระจายการลงทุนเรามีวินัยดีครับเราลงทุนดี แต่เราไม่กระจายการลงทุนการลงทุนนั้นก็จะไม่ไปสู่ผลสําเร็จเช่นเราบอกว่าทุกปีครับเราเก็บเงินไว้ทุกปีเรามีเงิน1นึ่งแสนบาทเพื่อจะเอาไปลงทุนเราก็เอาไปซื้อหุ้นบริษัทกไก่นะครับผมไม่ยกชื่อบริษัทจริงนะครับบริษัทกไก่ปีที่2ก็เอาไปลงทุนในบริษัทกไก่ปีที่3ก็ลงทุนบริษัทกไก่แปลว่าเราไม่กระจายการลงทุน ถ้าเราลงทุนไปกับบริษัทกอไก่สิบปีบริษัทกอไก่เลิกกิจการล้มละลายนะครับพังทลายทางธุรกิจเงินที่เราออมไว้กับบริษัทกอไก่กลายเป็นศูนย์ทันทีนะครับเพราะฉะนั้นการลงทุนต้องกระจายการลงทุนต้องกระจายแปลว่าเงินส่วนหนึ่งอาจจะซื้อหุ้นสามัญการซื้อหุ้นสามัญในตลาดหลักทรัพย์ไม่ได้แปลว่าเราต้องซื้อหุ้นบริษัทเดียวเราต้องซื้อหลายหลายบริษัท เพื่อกระจายการลงทุนออกไปซื hmm. um ้อหุ้นธนาคารบ้างซื้อหุ้นบริษัทประกันชีวิตบ้างซื้อหุ้นบริษัทพลังงานบ้างซื้อบริษัทบันเทิงบ้างขยายการลงทุนออกไปเงินบางส่วนเอาไปซื้อทองคาบ้างเงินบางส่วนเอาไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลบ้างเป็นการกระจายการลงทุนออกไปเพื่อลดความเสี่ยงความเสี่ยงของเหานั้นก็จะน้อยลงนะครับสิ่งที่สามครับเป็นสิ่งที่ควรรู้ และเป็นสิ่งที่เราควรจะต้องใส่ใจกับมันพอสมควรคือสภาพแวดล้อมทั่วไปหรือเราเรียกมาว่าปัจจัยทางเศรษฐกิจเราต้องรู้ครับเศรษฐกิจอยู่ขาขึ้นหรือขาลงถ้าเศรษฐกิจอยู่ขาลงแล้วเราก็เพิกเฉยกับการลงทุนเงินที่เราลงทุนอยู่อาจจะสูญหายหมดนะครับเราต้องรู้ได้ว่าเงินที่เราอยู่นั้นเราควรจะรักษามันอย่างไรภายในสภาพเศรษฐกิจแบบไหนเศรษฐกิจตกต่ำเราควรจะดูอย่างไร เศรษฐกิจขาขึ้นเราควรจะทำอย่างไรนะครับผมฝากไว้ครับ3ปัจจัยสู่ความสำเร็จนะครับก็คือมีวินัยในการลงทุนรู้จักการกระจายการลงทุนและรู้สภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจนะครับผมฝากไว้สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ3เรื่องวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ